คำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขึ้นชื่อกำลังกำลังใจบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่ง ในเรื่องของคนทั้งหลายใช้เวลาห้านาที มีพระชุดหนึ่ง ไปเรียนกรรมฐานจากพระพุทธเจ้า เมื่อเรียนกรรมฐานจบก็เข้าป่า เผอิญหมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านใหญ่ เข้าป่าก็ไปพักในบ้านแห่งหนึ่ง มีโรงฉันพร้อม ก็มีโยมผู้เฒ่าคนหนึ่งเป็นแม่บ้านใหญ่บอกว่าพระคุณเจ้าจะมาทำไม พระก็บอกว่ามาจะมาเจริญพระกรรมฐาน จะทำตนให้เป็นพระอริยเจ้าญาติโยมก็นิมนต์ให้อยู่ที่นั่นเวลาฉันให้มาฉันที่นี่เจริญกรรมฐานเข้าอยู่ในป่าตามสบายใจ ถึงเวลาให้มาพร้อมกัน พระชุดนั้นปฏิบัติกรรมฐานได้ยังไม่นานนัก แต่เดี๋ยวก่อนโยมก่อนที่พระจะไปเจริญกรรมฐาน โยมก็ถามว่า ท่านท่านทั้งหลาย พระเจ้าสอนกรรมฐานแบบไหน พระก็บอกว่าสอนอาการสามสิบสองคือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้น โยมฟังแล้วโยมก็นึกว่าจะปฏิบัติบ้าง พระคณะนั้นปฏิบัติยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า แต่ว่าโยมผู้หญิงคนนั้นเป็นพระอนาคามีเพราะมีสมิทายานได้ก่อน ไปสมิทายานนี่ถ้าเวลาเขาจะใช้จริงๆจะนั่งอยู่ที่ไหนก็ตามเราเขาอยากจะรู้อารมณ์ของเราเขารู้ได้ทันทีไม่ต้องพูด ไกลกี่แสนโยชน์เขาก็รู้ มาตอนกลางคืนโยมก็คิดว่าพระลูกของเรา เวลานี้มีความสุขอยู่หรือก็ทราบว่ามีความสุข แต่ว่าทางสุขด้านอาหารไม่พอ บางทีอยากจะฉันต้มบางทีอยากฉันแกงบางทีอยากฉันของผัด อย่างนี้เป็นต้น แต่อาหารที่เราทำไปไม่ตรงอัธยาศัยของพระ ฉะนั้นเวลาตอนเช้า โยมสั่งลูกหลานทำกับข้าวอย่างนี้ทำกับข้าวนี้ตามที่พระต้องการ พระนึกอยากฉันต้มเช้ามีข้าวมีต้ม พระอยากฉันแกงเช้ามีแกงพระอยากฉันผัดเช้ามีผัด พระก็มีความสุขได้อาหาร ไม่ช้าไม่นานก็เป็นพระอริยเจ้า ต่างคนก็ต่างลาญาโยมกลับไปหาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ในเมื่อไปเฝ้าพระเจ้าแล้วก็ทรงเล่าให้ฟังเล่าให้พระเจ้าฟัง ว่ามีโยมท่านหนึ่งรู้กำลังใจของพระ พระมีความต้องการอย่างไรทำอย่างนั้นทุกอย่างเราไม่ต้องพูดกัน พระพุทธเจ้าบอกว่าโยมคนนั้นเป็นพระอนาคามีเป็นสัมภิทายานก่อนพวกคน ต่อมาก็มีพระองค์หนึ่งอยากจะไปอยู่ที่นั่นบ้างแต่กลัวโยม ใช่ไหม กลัวคิดยังไงโยมรู้ก็กลัว พระเจ้าถามอยากจะไปไหมเขาบอกอยากไปแต่กลัว กลัวว่าจะไปคิดชั่วเข้า พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน ถ้าจะไปที่นั่นแต่หาก็ขอให้ห้ามอย่างหนึ่งได้ไหมเอาอย่างเดียว ท่านบอกว่าได้ห้ามใจคิดชั่ว ใช่ไหม พระท่านก็ต้องไป เมื่อไปแล้วต้องทำตามนั้นห้ามคิดชั่วทุกอย่างในการระมัดระวัง ให้ความกลัวเนี่ยเป็นปัจจัยให้บรรลุมรรคผล ถ้าคิดชั่วเยอะเกรงว่าโยมจะรู้ก็เลยคิดแต่ความดี ไม่ช้าก็ไปว่าหันฟ้าไม่สัมภิทายานไม่นานนัก เมื่อไปหันไปพร้อมไม่สัมภิทายานก็นั่งนึกว่าโยมคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรามาบ้าง ก็ทราบไปเก้าสิบเก้าชาติ ว่าในเก้าสิบเก้าชาติเราเคยเป็นสามีของนาง แต่ว่าเราถูกประหารชีวิตจากนางเก้าสิบเก้าครั้ง เพราะเป็นคนเจ้าชู้ ก็เลยนึกตำหนิหญิงคนนี้ว่าทำไมแสนร้ายแบบนี้ โยมผู้หญิงนั่งอยู่ที่บ้านก็รู้ บอกท่าน นึกถึงชาติที่ร้อยบ้างสิ <laughs> ฉันให้อภัยท่านหนึ่งชาติเนี่ยก็คุยกันคนในป่าคนในบ้านนะ พอนึกถึงชาติที่เราก็ทราบว่าชาติใดเขาอาภัยที่เราบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย เวลานี้หมดเวลาแล้วนะ ก็จะหมดเวลาขอตัวดีครั้งหนึ่งว่าก่อนจะสึกจากชี ก่อนจะสึกจากพระ เมื่อสึกไปแล้วให้มันเป็นชีครึ่งตัวพระครึ่งตัวฆราวาสครึ่งตัว ศึกษากบฏสิบก็ไว้ อย่างกาเมสุมิจฉาจารรักษาไว้ไม่ต้องถืออภรรม พิการโภชนาเวไม่ต้องถือกินข้าวเย็นข้าวร้อนได้ แล้วก็ทัดทรงดอกไม้ได้แต่งตัวดอกไม้ได้ไม่เป็นไร ก็รวมความมาขอท่านหลายเมื่อบวชแล้ว บวชครั้งหนึ่งในชีวิตก็ถือบวชตลอดชาติ เวลานี้เราบวชหมดตัวสึกไปบวชครึ่งตัว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่านายประชิดบอกว่าถ้าบวชครึ่งตัวผมก็ยังใช้แผ่นทองตัวแก้ว นะ วันนี้เทศแปลกไปหน่อยนะ เพราะว่า ฉันไม่นึกไม่รู้จะเทศอะไร แล้วก็พอดีขึ้นมาก็พญายมนำชีได้ขึ้นมา ถ้าบอกเทศอย่างนี้ก็แล้วกันบอกเขาไม่ใช่เทศคือการบอกไอ้คำว่าเทศก็คือคุยกัน แล้วต่อมาสมเด็จพระเจ้าปัจจุบันเนี่ยบอกว่าเทศกับบทสิบ เตือนเขา เตือนเขาบอกว่าเมื่อบวชอยู่ให้รู้ตัวว่าบวชสึกแล้วก็ยังรู้ตัวว่าบวชอยู่ คือบวชน้อยกว่าบวชเป็นพระ พระมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้าทุกคนมีกบฏสิบทุกคน ขอยืนยันว่าทุกคนไม่มีเรื่องร้อนใจ การทะเลาะวิวาทกันไม่มีการขัดคอกันไม่มี ทุกคนมีแต่ความสุข มีความสุขในชาตินี้ในความสุขในชาติหน้ามันก็มีอย่างน้อยที่สุดเราก็ไปสวรรค์